ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบันแก่กุลบุตร ธรรมสี่ประการเป็นไฉน คือศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา จาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา หลักดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในเวลาถัดต่อมา พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ คือในเวลาถัดต่อมา สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ 1. ศรัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล 3. จาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค 4. ปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา พยัคฆปัชชะศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐาน พยัคฆปัชชะนี้เราเรียกว่าศีลสัมปทา พยัคฆปัชชะ จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่มเป็นปกติ ยินดีแล้วในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีแล้วในการจำแนกทาน พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าจาคะสัมปทา พยัคฆปัชชะ ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่าปัญญาสัมปทา พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ